อ้าวมาพี่น้องมานี่ อ่อมเนื้อครับ เนื้อเหลือเมื่อคืนนี่ละ
หาไม่เจอเลย
มีกินจุ่มว่าน้องจะกินน้ำ มันว่ากินข้าวมาแล้วก็เลยเออ
หาไม่เจอไม่ได้
ใส่ผักนางเลิศปลูกเองละปลูกอยู่ข้างหลัง อ๋อปลูกไว้ถิ่มแต่ต้นโดนพุ่น อืมก็พอได้เก็บไปกินย้อนมันอยู่ดอก เอา ใส่ให้มันยุบก่อนเนาะ ใส่ความหอมมันแหละนางเลิศมันต้องอ่อมมันต้องใส่นี่ ถ้าเราบ่ใส่มันบ่หอมมันบ่คืออ่อมมันน่ะไป
ในตำล่างอยู่
อืมอ่อมเนื้อก็ต้องคู่กับผักเลือดเข้ากันนั่นล่ะมันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย ไปภาคใดจังหวัดใดบ่ใส่มันก็คือ ยังบ่คืออ่อมนะก็แล้วแต่บางหม้องเขาก็บ่ใส่ดอกว่า แต่อยู่นี่มันมีก็เลยใส่ อ่อมบ่ใส่ก็ได้อยู่ดอกใส่ดีใส่หยังขมไปก็เดียวไปดอก แต่อยู่นี่อ่อม เนื้อมันก็คือคือคือเนื้อหมูเลยล่ะ
กันสลิมไม่ดีอ่ะสลิม
ซื้อมาเมื่อคืนนี่ อันนี้แช่ฟรีซไว้
ได้ยินแค่แป๊บเดียวเองเนี่ยละลายหมดอะเทนเออ
อืมยกลงนะ
แต่คิดว่าวิ่งมันโคตรเร็วมากเลยนะ
เมื่อกี้ยังฟูหลายอยู่
นี่สลิมมาบอกกูแล้ว
อ๋อ เนี่ยมันคือหลายล่ะแต่ว่าพอเราถึกน้ำร้อนถึกหยังมันก็ยุบลง เนี่ยฟดบกๆเลย โอ้หอมแล้วบัดนี้ หอมควนมันแล้วหอมอายมันแล้ว
โหยาก
เอาเสียบมันก็ตำเครื่องให้ละ ข่า ตะไคร้พริกตำใส่เรียบร้อยละ ก็ตามอ้อมละไป อันนี้ก็ลองไปหาเบิ่งนำ YouTube ก็บ่อึดดอกหรือไผเฮ็ดกินเป็นก็สิรู้สูตรอยู่ดอก อันนี้ถ่ายเป็นแนวทางซื่อบ่ได้ถ่าย
รีบวะ
ขั้นตอนบ่ได้ถ่าย
ตามกูมาไม่ต้องไปดันบ้านหรอก
ไอ้วิธีทำมันเนาะ เพราะซุมื้อนี้ไผก็ได้เด้อ
ตามมานี่ตามมานี่
มี YouTube บอกอยู่ดอกอันนี้ถ่ายเป็น ความทรงจำซื่อดอกถ่ายเก็บไว้เฮ็ดหยังในแต่ละปี
ต้องดันบ้านดัน
เออเฮา เฮาย้อนเบิ่งมัน เฟซมันสิเด้งมานะก็บอกว่าเออ ปีนั้นปีนี้มื้อนั้นมื้อนี้เฮ็ดหยัง ก็ถือว่ามัน เป็นสตอรี่เฮาเองนั่นล่ะบ่ได้ถ่ายว่า สิไปเฮ็ดคอนเทนต์คอนเทนต์ หาเงินหาคำของเขาดอกถ่ายเป็นสตอรี่เจ้าของซื่อ อ่ะจังมาถามเบิ่งกันตอนต่อไปเฮา เผ็ดว้าวไปอีกเนาะเผ็ดความเผ็ดว้าวก็นี่เป็นยีรา ยีราก็ปลูกไว้เองน่ะน้องมันเอามาเหน็บไว้มันก็เกิด เดชะบุญเนี่ยว่ามันเกิด แตกยอดแตกใบกินเอาซุมื้อนี้ละเนี่ย ใบงามซะด้วยนะ อืม ก็พอดีละปลูกผักกินนี่ก็เทน้ำปุ๋ยเสียไปน้ำอยู่จักหน่อยช่วงนึงน่ะช่วงเทน้ำทิ่ม มันก็เลย มีส่วนในเล็กน้อยแต่ว่ามันก็งามของมันเองละ อืมเอา เดี๋ยวรออีกจักหน่อยเนาะขั้นตอนสุดท้ายก็จังใส่มัน ผู้เที่ยวเขาบ่ใส่ดอกแต่ว่าทางนี้ ใส่เอากินเอาความเผ็ดความร้อนมันเนาะ อืมก็แล้วแต่ผู้มัก เอาโอเคเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ชิมเบิ่งนะ
ผักยุบแล้วก็โอเคแล้ว
ไปชิมเบิ่งดู โอ้เขาคือซึ่งใส่บักหลายหนึ่งวะ
โอ้มันก็ยุบเนาะใส่ลงไปก็ยุบเนี่ย
ใส่ไปแล้วล่ะ
อืมใส่ไปเรียบร้อยครบเบิดแล้วล่ะก็คือ ทั้ง ใส่ปุ๋ยผักไว้นำก็เลยเออแบบมาถ่ายเอาน้องก็บ่ได้ถ่ายแล้วบ่ได้ เอาแบบเรียวๆทำๆเราบ่ได้แต่งบ่ได้เติมดอกว่างก็ถ่าย มาถ่ายเป็นแนวทางซื่อเนาะ ชิมก่อน
นัววะ
อืมอืมฮ้อน
ไม่
ฮ้อนเป่าเลย
เพิ่งเก็ดเนาะ
อืม
ได้ปะ
ได้ได้ นัวแล้ว
นัวเลยปะ
เผ็ดเผ็ดหน่อยอะไรอยู่ ถ้า <coughs> แซ่บครับเนี่ย
โอ้แซ่บโอ้บ่ลืมซะอย่างหนึง
หอม ให้ยัง
แม่งบาน
ชูรส
โอ้ย
เอากัวเออโอ้ยย้อน
โอ้ลืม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 
อืมใส่ไปหลายรส เอากัว
อ๋อ คนมัน
โอเค
โอ้เมื่อกี้ลืมลืมจริง
อืมให้มันหอมนะตัวนี้ต้องขาดบ่ได้คือมันหอมละ นี่ยังมันอ่อมแท้บัดนี้ ว่ามันจะจืดขาดขาดหยังแต่ว่ามันมันมันนัวแล้วล่ะ
ไอ้ว่าขี้เดียดเด้เมื่อกี้ว่านัว
มันนัวแล้วแต่ว่ามันขาดขาดมันขาดนี่แหละ
นอนบ่ได้ของบ่ขวเนาะ
เออมันหอมกว่าแต่ว่าน่ะมันมันนัวมันแซ่บอะล่ะ แต่เหมือนขาดนี่ละนี่นี่เห็นบ่มาน่ะกินน่ะ เออนี่จังแม่นมันว่านี่ อืม โอเค อันนี้ก็ถ่ายเป็นแนวทางซื่อดอกถ่ายเป็นสตอรี่
บ่ได้อวดอ้างเนาะ
ถ่ายเก็บไว้บ่ได้บอกว่าถ่ายอวดถ่ายอ้างถ่ายคอนตรงคอนเทนต์หยังดอก หรือว่าเป็นรายได้เงินทองเงินคำดอก ถ่ายเป็นสตอรี่ถ่ายเก็บไว้นี่ล่ะให้เบิ่งก็เบิ่งให้บ่เบิ่งก็แล้ว สิออกมาดีหรือบ่ดีก็แล้วแต่นะบ่ได้ บ่ได้มีโมเมนต์ว่าโอ้กูต้องถ่ายออกมาให้มันคนติดตามคนเบิ่ง ผมถ่ายของผมคุมื้ออยู่แล้วไผบ่เบิ่งบ่เบิ่งก็แล้วนะ
ไปจะเอาไปแก้มบอกไป
มันเป็นชีวิตจิตใจของผมอยู่แล้ว
ดิ
หึ
ไปจะเอาไปแก้มบอก
เออ ก็สิประมาณนี้ครับผมก็ถ่ายเป็นแนวทางเนาะไผอยากให้กิน เออบ่หิวข้าวหิวน้ำเปิดมาอาจจะแซ่บก็ได้ เออก็ถือว่าถ่ายเป็นกระตุ้นต่อมอยาก ของ ไผหลายๆคนที่
รอจัดนะ
คิดเมนูบ่ออกเนาะ อ่ะโอเคครับจะประมาณนี้กินเพื่อครับผมสวัสดีครับ